สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Mario Neko ฉบับโทรศัพท์นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีปุ่มเป็นเป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บ อันนี้คือปุ่มกระโดดนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือผมเล่นค้างไว้นะฮะ เล่นต่อไป เออไม่ ไม่ เอายังไงต่อ ยังไงต่อ What ไป What อ่ะไม่ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ Mario Neko มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ตรงนี้คืออะไร เออ <laughs> อะไรครับ ก็อย่างนี้ครับ ความตื่นเต้นของเรื่องของ Mario Leo โหลดได้ครับที่ Play Store ฮะ อ้าว ไปไงอ่ะ ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผม Jamji ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ